ตอนที่ สามร้อยห้าสิบเจ็ด เส้นทางสายเลือดตอนที่สอง ท่ามกลางการต่อสู้จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอแกว่งแขนขวาของเขาทำให้แขนของเขากลายเป็นงูยักษ์เคลื่อนไหวเขย่าทะเลด้วยพลังที่สามารถทำลายสวรรค์และโลกได้เมื่อเขาเหยียบเท้า มันกลายเป็นเสาสวรรค์ขนาดใหญ่ระงับพื้นที่โดยรอบทุกทิศทาง ทุกการเคลื่อนไหวของเขามีพลังมหาศาลจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอสามารถใช้พลังของสายเลือดหุนหยวนระดับโลกได้เพียงบางส่วนเท่านั้นโดยแสดงลักษณะเพียงไม่กี่อย่างออกมา หลัวเฟิงรู้ดีว่าการที่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอใช้ประโยชน์จากศักยภาพของสายเลือดของเขายังอ่อนแอมาก หากเขาแข็งแกร่งพอแม้จะใช้ประโยชน์จากสายเลือดหุนหยวนระดับโลกเพียงส่วนเล็กน้อยจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอก็สามารถออกจากกรงถักทอและกลายเป็นสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงได้อ่อนแอยังอ่อนแอเกินไป หรือว่าข้าแข็งแกร่งกว่าหลัวเฟิงคิดเช่นนั้น ร่างกายอันใหญ่โตของเขามีพลังงานสำรองมากถึง สิบสองพันล้านเท่าแม้ว่าเขาจะควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์แบบเพียง หนึ่งพันสองร้อย ล้านครั้งในขณะนี้ แต่ความแข็งแกร่งของเขาก็ยังสูงกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับตอนที่เขาต่อสู้กับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ซากปรักหักพังลับและคนอื่นๆการจัดการร่างกายด้วยพลังงานสำรอง สิบสองพันล้านครั้งไม่มีผลต่อการปะทุของพลังของเขา เมื่อข้าต่อสู้กับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์ซากปรักหักพังลับและคนอื่นๆข้าอยู่เหนือระดับสูงสุดหนึ่งระดับหลักตอนนี้ข้ารู้สึกว่าตัวเองสูงกว่าระดับหลักอีกระดับหนึ่ง แต่ข้ายังอยู่ในกรงถักทอ หลัวเฟิงถอนหายใจกับตัวเอง สิ่งมีชีวิตในกรงถักทอไม่ว่าจะมีมากมายเพียงใดก็เปรียบได้เหมือนกับมดเมื่อนำมาเทียบกับสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมระดับสูง บูม หลัวเฟิงมีความคิดนับไม่ถ้วนในใจและสามารถจัดการจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอได้อย่างง่ายดาย จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอโกรธจัดแต่ไม่ว่าเขาจะระเบิดออกมาอย่างไงเขาก็ไม่สามารถเขย่าทะเลโลหิตอันไร้ที่สิ้นสุดได้ห่างชั้นกันเกินไปจริงๆในที่สุดร่างกายทั้งหมดของเขาก็กลับคืนสู่สภาพปกติและรัศมีของเขาก็หายไปอย่างสมบูรณ์ นั่นช่างน่าพอใจอย่างมากจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอรวบรวมรัศมีของเขายิ้มและพูดว่า แต่ช่องว่างกับจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงนั้นห่างชั้นเกินไป ห่างไกลจากคู่ต่อสู้ของเขา หลัวเฟิงก็เก็บพลังทะเลโลหิตอันไร้ที่สิ้นสุด ในสวนไม่มีดอกไม้หรือใบหญ้าแม้แต่ดอกเดียวที่ได้รับอันตราย เป็นระดับที่ไม่อาจเอาชนะได้จริงๆ จักรพรรดิเต่าหลงจิ่วประหลาดใจ ในขณะนี้เขาก็เข้าใจ มีสามอย่างที่ไม่สามารถเอาชนะได้ หนึ่งคือจิตวิญญาณที่หลุดออกจากกรงถัก สองคือการใช้ประโยชน์จากสายเลือดหุ่นยนต์ระดับโลกจนถึงระดับหนึ่ง และสามคือการหลอมรวมเต๋าของครึ่งหุ่นยนต์ การที่จิตวิญญาณแห่งเจตจำนงหลุดออกจากกรงถักทอนั้นแท้จริงแล้ว เป็นสิ่งที่พบได้บ่อยที่สุดและอ่อนแอที่สุดในบรรดาระดับที่ไม่มีใครเอาชนะได้ทั้งสามระดับ ดูเหมือนว่าหลัวเฟิงผู้นี้ไม่ได้ฝึกฝนสายเลือด เขาฝึกฝนการรวมพลังเต่าเองหรือ ราชาแห่งเต่าเก้ามังกรคาดเดา แต่ทำไมเขาไม่เคยได้รับการชี้นำเลย หลัวเฟิงราชาแห่งเต่าเก้ามังกร จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอป๋อซิ่วไปหยินและชี่เจินนั่งลง ท่านจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิง ท่านคงรู้ จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอถามอย่างตรงไปตรงมา แม้ว่าข้าจะกลั่นสายเลือดหุ่นหยวนระดับโลกเข้าไปในร่างกายของข้าแล้วก็จริง แต่ข้าสามารถใช้ประโยชน์จากศักยภาพได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ไม่สามารถบรรลุออกจากกรงถักทอได้ จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงมีวิธีแก้ไขหรือไม่ สายเลือดหุ่นหยวน ต้องกลั่นเข้าไปในร่างกายก่อน จึงจะใช้ประโยชน์จากศักยภาพของมันได้หรือ หลัวเฟิงถามกลับว่า เราไม่สามารถศึกษาสายเลือดหุ่นหยวนได้อย่างรอบคอบ ค้นคว้าความลึกลับของมันเข้าใจแก่นแท้ของมัน แล้วจึงกลั่นกรองมันได้หรือไม่ ป่อซิ่วและคนอื่นๆตั้งใจฟังอย่างตั้งใจการบรรลุออกกรงถักทอ เป็นเรื่องยากสำหรับพวกเขา หากเส้นทางสายเลือดสามารถแหกกรงถักทอได้ พวกเขาก็จะเต็มใจไล่ตามมัน จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคิบยักหน้า เส้นทางสายเลือดสามารถแบ่งได้เป็นสองประเภทหลักๆ ประเภทแรกคือการกลั่นกรองสายเลือดเข้าไปในร่างกาย จากนั้นจึงใช้ประโยชน์จากศักยภาพของสายเลือด นี่คือสิ่งที่สิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนโดยกำเนิดประเภทที่สองคือสิ่งที่จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์หลัวเฟิงกล่าวถึง เพื่อทำความเข้าใจความลึกลับที่อยู่ในสายเลือดหุ่นหยวนก่อน ค้นคว้าแก่นแท้ของมันแล้วจึงกลั่นกรองมัน โดยปกติแล้วคนคนหนึ่งสามารถปลดปล่อยพลังอันยิ่งใหญ่ของสายเลือดได้ จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอกล่าวว่า ประเภทที่สองนี้ยากเกินไป แม้แต่การศึกษาสายเลือดหุ่นหยวนระดับสูง ถึงแม้ว่าคนคน หนึ่งจะใช้สมบัติที่แลกเปลี่ยนจากห้องโถงหุ่นหยวนขนาดใหญ่ เพื่อรับรู้ความลึกลับทั้งหมดของสายเลือดดั้งเดิม ระดับสูงได้อย่างถี่ถ้วน แต่การเข้าใจมันนั้นยากเกินไป ยากมาก จักรพรรดิเต่าเก้ามังกรยังกล่าวอีกว่า สายเลือดหุ่นหยวนระดับสูงสายเดียว อาจมีความลึกลับของเต๋ามากกว่าสิบประการ เราเข้าใจได้กี่อย่างเราสามารถเข้าใจได้มากแค่ไหน หลัวเฟิงพยักหน้า แน่นอน รูปแบบชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดเกิดมาโดยธรรมชาติ ภายในพื้นที่หุ่นหยวนที่ไม่มีที่สิ้นสุด ดังนั้นสายเลือดของพวกมันจึงมี เต๋า ต่างๆ เช่นเดียวกับเกล็ดเลือดของหอคอยแห่งดวงดาว หลัวเฟิงได้สังเกตเห็นว่ารูปแบบความลับประเภทชีวิตครอบครอง สามสิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ รูปแบบความลับประเภทการทำลายล้างครอบครอง เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และยังมีหมวดหมู่อื่นๆอีกมากมาย แม้ว่าหลัวเฟิงจะสะสมพลังชีวิตและการทำลายล้างอย่างลึกซึ้ง แต่สิ่งที่เขาศึกษาเกี่ยวกับระดับเลือดของหอคอยแห่งดวงดาวเป็นหลักนั้นมีอยู่ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ มีเส้นทางมากมายที่หลัวเฟิงไม่เชี่ยวชาญ เส้นทาง อนันต์ และชีวิตที่ข้าเชี่ยวชาญนั้นเข้าถึงได้เพียงระดับกึ่งหุนหยวนเท่านั้น จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอสายหัว ข้าพบว่าสายเลือดหุนหยวนระดับสูงที่เข้ากันได้มากที่สุดคือชีวิตครอบครอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอนันต์ครอบครอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความลึกลับเหล่านี้หลายส่วนเป็นส่วนหนึ่งที่หลุดพ้นจากกรงถัก และข้าสามารถเข้าใจได้เพียงบางส่วนเท่านั้น เพื่อกลั่นสายเลือดหุนหยวนอย่างแท้จริง เราต้องเข้าใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมัน จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอมองหลัวเฟิง เพื่อเข้าใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ ยากขนาดนั้นเลย ข้าไม่สามารถเข้าใจแม้แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสายเลือดหุนหยวนระดับสูงได้ เส้นทางสู่การเข้าใจสายเลือดนั้นก้าวหน้าเกินไป และความเข้าใจของข้ายังห่างไกลจากความเพียงพอ ดังนั้น การใช้ประโยชน์จากศักยภาพของสายเลือดจึงเหมาะสมกับข้ามากกว่า จักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์จี้เคอกล่าว ข้างๆเขาจักรพรรดิเต่าเก้ามังกรก็กล่าวเช่นกัน จากสิ่งที่ข้ารู้ผู้ที่บรรลุออกจากกรงถักด้วยเส้นทางสายเลือด ส่วนใหญ่ใช้ประโยชน์จากศักยภาพของสายเลือด การจะเข้าใจแก่นแท้ของสายเลือดเหรอ มีแค่หนึ่งในหมื่นคนเท่านั้น หลัวเฟิงคิดสักครู่ สายเลือดหุนหยวนระดับต่ำ ความลึกลับของชีวิต และความตายข้าสามารถเข้าใจได้อย่างสมบูรณ์ สำหรับสายเลือดหุนหยวนระดับสูงความยากของความเข้าใจของข้าเพิ่มขึ้นอย่างมาก อย่างไรก็ตามข้าได้เข้าใจไปแล้วมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสามประเภท พวกมันคือ เงาเพลิงสวรรค์ สัตว์ร้ายคุกวิญญาณ และสัตว์ร้ายหายนะ เงาเพลิงสวรรค์ประเภทชีวิตครอบครองประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประเภททำลายล้างประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในความเป็นจริง ความลึกลับของสายเลือดในรูปแบบชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดใดๆจะมีรูปแบบความลับของประเภทชีวิต โดยเนื้อแท้ เพียงแต่มีสัดส่วนที่แตกต่างกัน เงาเพลิงสวรรค์ เนื่องจากหลัวเฟิงมีความเข้าใจชีวิต และการทำลายล้างเกือบสมบูรณ์แบบ จึงได้ข้ามผ่านความเข้าใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสายเลือดทั้งหมดไปแล้ว ทำให้เข้าใจอย่างมั่นคง และกลายเป็นสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงได้ อสูรร้ายคุกวิญญาณ ซึ่งมีชีวิตครอบครอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และการทำลายล้างครอบครอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นจุดสนใจหลักของความเข้าใจของหลัวเฟิง เช่นกัน โดยมีระดับความเข้าใจที่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสายเลือดทั้งหมดเช่นกัน อสูรหายนะ คือเงาของอสูรหายนะที่หลัวเฟิงเคยเห็นครั้งหนึ่งในดินแดนต้นกำเนิด สัตว์ร้ายแห่งหายนะนั้นเกี่ยวข้องกับประเภทชีวิตและความตายเป็นหลัก โดยการทำลายล้างนั้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และชีวิตครอบครองประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความเข้าใจของหลัวเฟิงเกี่ยวกับสายเลือดหุ่นหยวนนี้ก็เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกัน หากข้าเต็มใจข้าสามารถกลายเป็นสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงได้ทุกเมื่อ ข้าสามารถเลือกที่จะผสานสายเลือดทั้งสามเข้าไปในร่างกาย และใช้ประโยชน์จากศักยภาพทั้งหมดของพวกมันได้ หลัวเฟิงยังรู้สึกว่าสายเลือดหุ่นหยวนระดับสูงทั้งสามนี้อยู่ในระดับที่แข็งแกร่งที่สุด เมื่อทั้งสามผสานเข้าด้วยกัน และใช้ประโยชน์จากศักยภาพทั้งหมดแล้ว พวกมันอาจไปถึงขีดจำกัดของชีวิตหุ่นหยวนระดับสูงได้โดยตรง บางทีอาจมีความหวังที่จะฝ่าขีดจำกัด และขึ้นสู่ภพสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกก็ได้ เส้นทางสายเลือดนั้นกล่าวกันว่ามีปัญหามากมายในอนาคต หลัวเฟิงไม่ได้เข้าใจอย่างลึกซึ้ง แต่ก็เข้าใจโลกแห่งการฝึกฝน แม้ว่าเส้นทางสายเลือดจะมีศักยภาพสูง แต่ก็มาพร้อมกับปัญหาในอนาคตมากมาย จึงทำให้เส้นทางของผู้รู้แจ้งเป็นเส้นทางที่ดีที่สุด